เขาจะได้ใจแหมเยอะนะครับเพราะว่าคณะสถา ในตำบลเจดีย์คำและลมเย็นและในอำเภอเชียงคำเข้าร่วมกันนะครับเนาะฉะนั้นก็ วันนี้ จึง ยกมาไว้ติดเต้นเลยกันได้นะครับเนาะ เป็นถวายไปแล้วนะครับเนาะถวายไปแล้วสิ้นสุดการถวาย เอายกเข้าชิดนะครับติดตามแล้วว่าตั้งแต่แล้วยกเข้าเดี๋ยวนะครับก็เต็มวัดแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเป็นน้ำ เครื่องอายทานต้องมาเต้มาใหม่แหมนะครับเนาะ มาใหม่แหม อ่าเหลืออีกเยอะนะครับมันได้มันก็ล้ออยู่หันนะแล้วก็ใจเย็นๆนะครับ อ่า การตั้งเหนียววัดนะครับของพ่อของนั้นนะครับรู้พิเศษด้วยนะครับ การใหญ่นะครับเนาะ ครับจะหากว่าบ้านเขานะครับถือว่าเป็นบ้านน้อย อาจจะดูแลความสมัครสมานความสามัคคีความเสียสละ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีเยอะนะครับบ้านน้อยหน้าบ้านที่เป็นใหญ่ๆเขาสามารถทำได้เป็นทำได้เขาทำได้บางครั้งอาจจะทำได้มากกว่าเป็นแห่งนะครับเป็นความภาคภูมิใจของเขา นะครับความภาคภูมิใจทำได้หมดเลยนะครับ แต่ลองไปมันใกล้นะครับ เอามาได้เลยนะครับเนาะ
เออหมวกยังไม่เห็นเอาหมวกไปไหนวะ
คนอยู่กับตรงรางนั่นน่ะ
หมวกกับเมาได้มัน
ต้นไม้
อักษรเดียวกัน เมากับหมวกหมวกกับเมา เมาก็มอม้าหมวก หมวกในเมา เพราะมันอักษรเดียวกันเมาหมวกหมวกเมา
มานานกินข้าวเจ้า
ไม่กินกินวัวได้กินไปกับนั้นนะแก้ว บุหรี่ ไม่รู้แก่ไม่แก่
เอาเลยแท้
เรื่องการบริการแก่ประกาศ
อุ้ยจะแรกก็ได้อยู่ แรกก็ได้อยู่ แรกแรกแค่ว่านั่นแหละ
โลโลโล
แม่ผานก็ต้องสอน จะได้น้อมนำมาซึ่งขันเข้าโภชนาอาหารทั้งหลายปัจจัยใจตาทั้งหลายการสังฆทานทั้งหลายกันในกันนี่ก็จักตัวว่าการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายบุญตรงนี้ไปหาแม่และพ่อที่ได้ล่วงลับดับขันจากโลกนี้ไปแล้วมีนามกรชื่อว่า แม่ปานเจจุ่มและพ่อคำเจจุ่มและอุทิศผู้ของพระองค์พรได้ยังมาต่อไปนั้นจะได้มีวงราชการนสติตาม
แค่ข้างล่างบนเหมือนกันไปเลย
วันนี้มาต้องกลัวแต่เราจะเลิกได้นะครับมันเน้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเลย จะพยายามเนี่ยจะให้จะเป็นวันการนะครับเนาะ การจะจ้าเย็นๆเนาะนะครับแต่ว่าอากาศแต่เย็นอยู่ในวันนี้นะครับเนาะ ในนี้ เรา การจะให้ดูแล้วนะครับ เวลาจะอยู่ใกล้ๆครับ แล้วการแห่ที่การแห่นะครับในช่วงการ เสียงนะครับปล่อยน้อง ร่วมรับประทานอาหารกันนะครับ มีน้องนะครับวันนี้มีการ ปัญญานะครับน้องตอนนี้ การรับอาหารครับ ที่ที่กันเลยครับวันนี้วันนี้ครับ